ลำพูนนะคะ ซึ่งทางนักท่องเที่ยวค่ะก็มาร่วมกันถวายโคมแด่พระนางจามเทวีปฐมกษัตรีแห่งนครหริภุญชัยในช่วงเทศกาลลอยกระทงค่ะ นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนประกอบพิธีถวายโคมหลากสีในงานเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนเพื่อถวายแด่พระนางจามเทวีปฐมกษัตรีแห่งนครหริภุญชัยโดยมีหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนักท่องเที่ยวและชาวลำพูนมาร่วมพิธีถวายโคมหลากสีเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาต่อองค์พระธาตุเจ้าหริภุญชัยและการถวายซึ่งโคมล้านนาก็ยังเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความสวยงามและความศรัทธาของคนลำพูนทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลำพูนด้วยและสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะก็คือเป็นการส่งเสริมการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชน ส่วนบรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลลอยกระทงก็มีประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางมาร่วมถวายโคมในช่วงค่ำคืนเป็นจำนวนมากและต่างก็ชื่นชมความงดงามนะคะต่างก็เก็บภาพประทับใจเก็บไว้กันใหญ่เลยค่ะ